หลังจากเสร็จธุระแล้วพี่น้องที่จองพายันเมตตามหานิยมก็มาเหียเหรียญนี้ที่คนจองยังสิบสามคนครับที่มาเอานะ อ่ายังสิบสามคนถ้าคนใดหู้ตัวสั่งจองกับสักคำเดียวมาติดต่อที่กรรมการครับ ถ้าบ่มาเอานะก็คนตั้งหน้ากับมันจะรีบจะรีบนะครับ อันนี้มันของจำกัดนะครับเมื่อแล้วเมื่อเลยนะ อ่าหมดแล้วหมดเลย ถ้าพี่น้องเราพูดตัวที่ได้มาสั่งจองก็มาที่ต่อที่ทางคณะกรรมการนะครับเนอะ อ่าอาจจะเรียนอยู่มีทั้งพี่น้องสถาบ้านหนองลมนะบ้านใหม่ ที่สั่งจองนี่นะยังเมาเตี่ย ยัง แต่คนใดมาสั่งจองที่หลังหมดคำชิดคำซอยเลยนะ เออ อันนี้เธอได้จดนะ อันนั้นหรอก ถ้าคนใดฝ่ายจดแม่นลุ้นนี่อาจจะนะครับผมนิ่งปัจจัยจ้างจะช่วยแล้วครับ เนี่ย เพราะของคนมีจำกัด ที่เพิ่นของข้างกันยังสิบสามคนมีพี่น้องต่างบ้านหนองลม บ้านใหม่นะ อ่ายังยัง ยังสิบสาม